มื้อนี้จะพามาดูสเต็ปตึงของบ่าวอาร์ตี้ขี้ไม่สุดนะฮะในเกมสร้างห้องมาดูซิว่า1 ต่อ 3 เขาจะทำยังไงสิแซบซ้ำไหนไปเบิ่งเอาสูมามึงเอ้ย
เดี๋ยวผู้เดียวอาร์ตี้บอกคือจะสั่นวะเนาะ เมียมันก็ว่าใจในกระสิเมียมันนี่บอกอยู่เรานะเอาจากไหนแบบอาร์ตี้แบบ เอาเลย เอา3-1ว่ะเฮ้ย3-1ว่ะเอาแล้ว3-1แล้วครับจังหวะนี้ไหวหรือเปล่าอาร์ตี้บอก3-1ไม่ครับเป็นญาติหลายมาเด้ออย่าเห็นจังสั้นมันจะปึ๊บตังไอ้บอลไปหนึ่งดอกเห็นจังไหนอาจจะปึ๊บขวากับมาใส่กับเขาเอาจังไหนแม่เอ้ยนะ ควันขีนอีกจ้าเอ๋วนะจ้าบอกเลียนมาปากคาบตีลามาเด้ออย่าเลียนอย่าเลียนเถอะนะอย่าเลียน อย่าเลียนมาเพิ่นว่าอุ้ยอาร์ตี้เก้าคิ้วแล้วนะตึงอยู่เนี่ยเหมียวไปสั้นไส้มาเด้อจ้าเอ๋วนะอย่างนี้มาถึงมาเด้อเอ้ยมาเด้อ เรียบร้อยล่มไปอีกอ้าวเรียบร้อยครับโอ้โห ขนาดว่า3-1แล้วเมื่อกี้นะ โอ้จาก3-1เป็น1-1ไปแล้วครับผม ก็มาดิครับเอาละโอ้ผัดเผ็ดแมวบอกคือตายเบิร์ดเราคือเฮ็ดจังสั้นเบิร์ดว่าผัดเผ็ดแมวบอกโอ้ยคือเป็นจังสั้นก็เป็นญาตินะบางทีวะนะเอาจังไหนดีผัดเผ็ดแมวบอกกูอยู่บ่เป็นแล้วมันเอาเริ่มลดแล้วมันยอดแมวอ่ะโอ้ยเมียมันเฮ็ดจังไหนละบากห้าเนี่ยคือเก่งแล้วนะอาตี้บอกก็มาดิขนาด3-1ยังเอาไม่ลงมัน ผัดเผ็ดแมวบอกเอาจังไหนกูยืนใส่มึงหน่อยฮะ เอามา โดดไปเท่านึงโดดซ้ายโดดขวาโดดซ้ายโดดขวาโยกหน้าโยกหลังโยกซ้ายโยกเอาโยกไปยิ่งถือว่าหมอสเต็ปไหมรู้ไหมดิจิตอลน่ะรู้จักสเต็ปดิจิตอลหรือเปล่าโดนหรือเปล่าพูดว่าดิจิตอลเป็นไงล่ะหลบลูกกระสุนดิจิตอลเป็นไงโยกซ้ายโยกขวาโยกขวาโยกซ้ายโยกซ้ายโยก โอ้ ดิจิตอล